ไข่ผำพืชมากประโยชน์ โปรตีนสูง รสอร่อยอร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายวัฒนยูฤทธิ์ทรงเมืองครับ
กับผมนายวิจักรสุดี
และดิฉันนางสาวมีนาหินอ่อน
จาก
โรงเรียนกัลยาณวัตรจังหวัดขอนแก่น
โรงเรียนกัลยาณวัตรจังหวัดขอนแก่น
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมอาหารบูเฟียซอส ซอสปรุงรสโปรตีนจากไข่ผำค่ะ โดยคลิปวิดีโอนี้ใช้สำหรับโครงการสัปดาห์วิชาการครั้งที่ 19 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 6 ประจำปี พ.ศ. 2567 ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเทรนด์การดูแลรักษาสุขภาพมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหาร หรือการออกกำลังกาย และจากผลสำรวจทางด้านสุขภาพและอาหารพบว่ามีผู้บริโภคมากถึง54%จะเลือกรับประทานอาหาร โดยให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าราคาและรสชาติ
และจากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดซอสและเครื่องปรุงรสในประเทศไทยนั้น มีแนวโน้มที่จะมีมูลค่าเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีค่ะ นั่นจึงทำให้ในปัจจุบันประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน และอันดับที่ 4 ของโลกค่ะ
แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีกลุ่มคนที่ไม่สามารถรับประทานซอสทั่วไปตามท้องตลาดได้ เนื่องจากเป็นผู้แพ้กลูเตนหรือถั่วเหลือง ซึ่งอยู่ในซอสถั่วเหลือง อีกทั้งยังมีกลุ่มคนที่กังวลถึงเรื่องสาร 3-MCPD ที่เกิดจากกระบวนการผลิต ซึ่งอาจเป็นสารก่อมะเร็งได้ครับ
ดังนั้นเราจึงมุ่งเน้นพัฒนาซอสปรุงรสที่เหมาะกับกลุ่มคนดังกล่าว โดยใช้ไข่ผำเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งเป็นพืชพื้นเมืองของชาวอีสาน ด้วยวิธีการใช้สวิงแกว่งไปซ้ายจี้ขวาจี้ เพื่อให้ได้มาซึ่งไข่ผำหรือกรีนคาเวียร์จากธรรมชาติ ซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินมากมาย อีกทั้งนี้ยังได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็น superfood และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราด้วย
และอีกหนึ่งวัตถุดิบนะคะ ที่เราคัดสรรมาเพื่อพัฒนาให้ซอสของเรานั้นมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือใบสะทอนค่ะ ใบไม้รสเค็มของชาวจังหวัดเลย ที่ให้รสเค็มอ่อนๆกำลังพอดี ตัดรสหวานด้วยหล่อฮังก๊วย เพื่อทดแทนความหวานจากน้ำตาลที่มีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
ไข่ผำ
ใบสะทอน
หล่อฮังก๊วย
สามสหายกลายเป็นซอส
สามสหายกลายเป็นซอส
เราจึงมุ่งพัฒนาสูตรและกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ซอสโปรตีนสูงจากไข่ผำเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค อีกทั้งยังเป็นการยกระดับวัตถุดิบในท้องถิ่นอย่างไข่ผำและใบสะทอนให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างอีกด้วยครับ
โดยมี 3 วิธีการดังนี้ 1. การผลิตผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรส เราจะนำไข่ผำไปล้างน้ำให้สะอาด และนำไปปั่นให้ละเอียดแล้วกรอง แล้วนำไข่ผำไปต้มกับน้ำให้ได้น้ำซอสออกมา 2. การพัฒนารสชาติของซอสไข่ผำ เราจะนำซอสไข่ผำที่ได้มาจากการต้มไปผสมกับน้ำหล่อฮังก๊วย น้ำใบสะท้อนและอื่นๆ ในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งสูตรที่ดีที่สุด 3. การออกแบบบรรจุภัณฑ์และผลิตภัณฑ์
โดยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรานำมาใช้ในครั้งนี้ นั่นก็คือการพาสเจอไรซ์ครับ เป็นการใช้ความร้อนทำให้โปรตีนจับตัวกันเป็นก้อน แล้วความร้อนก็จะทำลายเอนไซม์และสารจุลชีพ อีกทั้งซอสของเรายังไม่ได้ใช้วิธีการหมัก แต่เป็นการไฮโดรไลซิสด้วยน้ำแทนครับ
เราจะทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราทั้งทางกายภาพและเคมีนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไปตามมาตรฐานการผลิตอุตสาหกรรมมากที่สุด จากนั้นจึงจะมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์และวางแผนเชิงธุรกิจ Business Model Canvas ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ Customer ของเราคือกลุ่มผู้ที่ทานอาหารมังสวิรัติทานอาหารเจ เป็นกลุ่มผู้ที่แพ้กลูเตนและถั่วเหลือง รวมไปถึงร้านอาหาร plant based ค่ะ 2 นะคะ Key Partner ของเราคือกลุ่มเกษตรกร โรงงานเคมีภัณฑ์ โรงงานบรรจุภัณฑ์และร้านอาหาร plant based ค่ะ 3 Channel ช่องทางการขายนะคะ เราจะมีการจัดขายตามหน้าร้าน จัดขายในร้านสะดวกซื้อ e-commerce และมีตัวแทนจัดจำหน่ายค่ะ 4 นะคะ Customer Relationship เราจะมีการจัดโปรโมชั่น มีการโปรโมท มีบริการหลังการขาย C2C และ B2B2C ค่ะ
อีกทั้งผลิตภัณฑ์ของเรายังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นมีโปรตีนจากไข่ผำปราศจากกลูเตน ไม่มีถั่วเหลือง และยังไม่มีสาร 3-MCP อีกด้วยครับ
โดยต้นทุนการผลิตของเราตก 1 ขวดจะอยู่ที่ 31.52 บาท แต่เราจะขายเพียงแค่ 70 บาทเท่านั้นครับ
สุดท้ายนี้นะคะ เราขอฝากสโลแกนไว้ว่า
บูเฟียซอส
ซอสจากซูเปอร์ฟู้ด
ทรงคุณค่า ทรงรสชาติ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ